งัวลงใส่ได้นี่กับปุ๋ยปุ๋ยก็บ่ค่อยอันปานใดดอก
ครับ
ยาแม่ก็บ่ได้ฉีดได้นี่
ปลูกแล้วเราไปขายไสครับแม่
เพิ่นก็มารับเอาก็มี
เพิ่นมารับฮอดสวนพี้
แม่น
อ้าสำบายเลยครับ
เป็นเงินเป็นหมื่นก็ได้
นี่
แม่น
ป๊าด
เขาเจ้าว่าเห็นส่ำนี้คันแม่นเอาไปขายเองนี่เงินสองสามหมื่นแต่ว่าแม่บ่ตั๋วดอก
เออ นี่ ไหลบัวนี่ขายอยู่บ่ครับแม่
ขายคันมีผู้ใดต้องการสิอยากปลูกก็มา
พันธุ์บัวเนาะ ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่ครับ มาแล้วครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวเฉดอีกคือเก่าครับ มื้อนี้บ่าวเฉดได้มาอยู่ สวนเกษตรผสมผสานมันจะมีหน้าบัวแล้วก็มีพืชหลากหลายชนิดครับ ไปพบกับคุณแม่เจ้าของสวนกันเลยครับ คุณแม่ปั๊มสวัสดีครับแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่กัดเฮาอยู่ไสครับแม่เนี่ย
อยู่บ้านสำโรงค่ะ
บ้านสำโรงอำเภอตาลสุม
บ้านสำโรงอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลนี่แหละค่ะหมู่บ้านในหมู่บ้านหมู่บ้านหนองสะเดาค่ะ
ครับ ครับอยู่นี่จะเป็นโซนในทางหนองสะเดาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ ในจากเดิมเป็นจังไดแม่เป็นที่นาหรือจังไดครับจังไดมาปรับเปลี่ยน
เป็นที่นาแต่ก่อนก็ หว่านข้าวดำข้าวกินนี่ล่ะ
ครับเป็นจังไดคือบ่เฮ็ดข้าวคือเก่าครับแม่นี่
โอ้ยแม่ก็เลยอยากเปลี่ยนความคิดใหม่อยากลองปลูกบัวเบิ่งว่าซั้นก็เลยลองเบิ่ง
อืม ต้องปลูกบัวเบิ่ง ครับ
ก็ดีของเพิ่นอยู่ดอกปลูกบัวก็พอได้ใช้อยู่
ครับ
ไคกว่าเราหว่านข้าวอยู่หว่านข้าวก็เหิงๆเนาะ
ครับ
ปีละเทื่อ
ครับ
จั่งได้เก็บเกี่ยว
เป็นจั่งใดแม่ยากอยู่บ่เฮ็ดนาบัวเนี่ย
บ่บ่ยาก ปลูกง่าย
เริ่ม ครับเฮาเฮาปลูกจั่งใดแม่
ก็เอา เอาหน่อเอาไหลมันนี่ล่ะ
ครับ
เอามาปลูก
มาปลูก การเตรียมดินเราเฮ็ดจั่งใดครับ
ก็ไถไถแล้วก็เอารถมาปั่น
ครับ
หน่อเราพร้อมเราก็เอามาปลูกปลูกคือปลูกข้าวปลูกผักเรานี่ล่ะ
อืม ครับ ปั่นคือจั่งเราสิตกกล้าเนี่ย
แม่น
อืม
ปั่น ให้คือเราสิดำนาตกกล้า
ครับ พื้นที่เราได้ปรับหยังหลายบ่แม่
ถ้ามันบ่เสมอก็ปรับให้มันเสมอเพราะว่าน้ำมันจั่งสิได้มาถึงนะ
อืม
พื้นเรามันสูงเราก็ปรับให้มันเสมอ
ครับ
มันก็บ่ได้ยากดอกปลูกบัวง่าย
ครับ แล้วมันให้ผลผลิตอยู่เบิดปีบ่ครับแม่เนี่ย
ผู้เพิ่นเคยปลูกเพิ่นว่าสามรอบ สามสี่รอบนี่ก็คือไถกลบลง
สามรอบ ครับ โอ้
ไถกลบลงเพิ่นก็สิขึ้นมาใหม่
ไถกบลงก็เกิดมาใหม่อีก
แม่น
อ๋อ เราบ่ได้ปลูกใหม่
บ่ได้ปลูก บ่บ่ได้ปลูก
ก็ปลูกเทื่อเดียวแล้วเลย
แม่น
ป๊าด คือดีแท้ครับ
เอาแต่ขี้งัวลงใส่ได้นี่กับปุ๋ยปุ๋ยก็บ่ค่อยอันปานใดดอก
ครับ
ยาแม่ก็บ่ได้ฉีดได้นี่เอาธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติเลย
ยาเขาเจ้าว่าเล่นเล่นยาเล่นหยังก็บ่ได้ใช้ยาดอก
ครับ
เอาแต่ปุ๋ย คันแม่นอันนี้ก็เอาน้ำ น้ำควันไฟเรานี่ฉีด
ครับ
ฉีดฆ่าฆ่าไอ้พวกเพลี้ย
ฉีดพ่น บ่อนี่เลิกเลิกอยู่บ่แม่ครับ
ลงไปนี่เพียง
อ๋อ ประมาณ แปดสิบเซนเนาะ
นี่
ครับ ทางผลแม่ก็
ถ้ามันขึ้นสูงมันก็อันนี้อยู่
มีไม้ผสมผสานหลายแนวเนาะแม่เนาะ
นี่ก็บักหุ่งก็บักม่วงนี่ล่ะลูกเขาซื้อมาให้ปลูก
ครับ อืม มาฟังนี่มันปลูกไม้บ่แม่มันคือเฮาก็ขึ้นดอก
ปลูกใหม่ บ่ทันได้เก็บอยู่นี่บ่ทันได้พอเก็บเพราะว่าเพิ่นบ่ออก
อืมเฮ็ดเป็นรุ่นๆไป ปลูกแล้วเฮาไปขายไสครับแม่
เพิ่นก็มารับเอาก็มี
เพิ่นมารับฮอดสวนเพี้ย
แม่น
อ้าสำบายเลยครับ
มารับไปขายให้แต่ก็เจ้าของบ้านก็เอาไปขายเอง
อืม เอาไปขายเองครับ ทั้งเบิดนี่จักไรแม่ปรับเปลี่ยนมานี่
ตัวนี้มันก็บ่พอไร่แล้วคันมารวมกันก็สิไร่อยู่ดอก
อืม ประมาณไร่หนึ่ง
ไร่กว่าๆอยู่ดอก
อืม
กับตัวนั้นเนาะ
ครับ แต่ว่าเฮ็ดบัวนี่ก็คือให้ผลผลิตแล้ว
แม่น
ครับ
ได้ผลผลิตแล้วแปลงนั้น
เป็นจั่งใดดีกว่าเฮ็ดข้าวอยู่บ่ดีกว่ารายได้จากข้าวอยู่บ่แม่
แม่ก็ว่ามันดีอยู่หั้นแหละดีกว่าดีกว่าเฮ็ดข้าวอยู่
อืม ดีกว่าเฮ็ดนาเฮ็ดนาก็ขายปีละเที่ยเนาะ
แม่น
ครับ ตัวนี้ ขายปีละสามเที่ยแม่นบ่หรือหรือมันสิออกเรื่อยๆบ่แม่
คันเราไถลงนี่ก็สองสามเดือนแล้วเดะมันก็จั่งสิได้
สองสามเดือน
แม่นคันคันดูแลได้ได้ไวมันก็ได้ขายไวขึ้นอยู่กับการดูแลคือกัน
อืม ครับ แต่ว่าพวก
ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยได้หลายมันก็ได้ไว
พวกว่าพวกว่านพวกยานี่สิบ่ค่อยมีเนาะแม่เนาะ
บ่แม่บ่ได้ใส่
ครับ
หว่านใส่ยาดอกเพราะว่าเป็นคนที่บ่
อืม
บ่มักกับม่วนนั้นอยู่แล้วนะ
ครับ
คันไปบายม่วนนั้นมันวิ่งเวียนขึ้นโลด
นี่กำลังเป็นดอกเด้อครับเด้อ
ใส่ฝุ่น ฮะ
คันเป็นดอกแนวนี้ประมาณจักจักมื้อแม่มันสิได้เก็บ
หลายมื้ออยู่เด้อคันเพิ่นปูดอกนี่จั่งไว
อืม
เป็นอาทิตย์
ครับ
คันปูดอกนี่ก็เป็นอาทิตย์ที่
อืม
ดอกดอกขาวๆเพิ่นสิปูออกแม่นลงไปเก็บ
กำลังขึ้นเนาะ ทางนี้ ได้เลี้ยงปลาอยู่บ่แม่
ปลาปลาปากบ่เพิ่นปล่อย
อืม
ปลาปากกับปลา หยังน้อ
ปลาเป็นตาอยู่ดีเนาะ
อ้อดอกกระเจียวก็บ่ได้มาเอาหญ้าออกจักเทื่อ
ครับอ๋อดอกกระเจียวแม่ก็มีนะครับเด้อ
<laughs> บ่ได้มาเอาหญ้าออกบ่มีเวลา
คือ ก็คือเราด้านคันใหญ่เนี่ยเราก็ได้ปลูกไม้หลายอย่างเนาะแม่เนาะ
ปลูกหลายอย่างแม่นปลูกหลายหลายอย่าง
ครับ ผสมผสานไป
เก็บดอก เก็บดอกออกไปได้หลายเทื่อแล้ว มันบ่มีเวลามันงัวหลายโตมันยากงัวมันบ่ได้อัน
ครับ แม่เราก็มีงัวนำเนาะ เอ้าอยู่เทิงโคกก็เกิดบ่แม่บัวเนี่ย
แม่น
โอ้
แนวมันดินอ่อนมันก็แทงขึ้นมาเนาะแทงเข้ามาใน
ครับ ตัวนี้เป็นบ่แม่นนาในเขตชลประทานเนาะแม่เนาะนาแล้งน้ำบ่แห้งบ่ครับ
แห้งแล้วบ่มีน้ำนะคันบ่ปล่อยน้ำมันยาว
อืมเปิด
ปล่อยน้ำ
เปิดน้ำอันนั้นใส่เอาบ่ครับ
แม่นว่าเปลี่ยนแผงโซลาร์เซลล์อยู่
ครับ
มันบ่ไหวค่าน้ำยามแล้ง
อืม
แพง
โอ้บักฮงแม่แล้วครับ
แพงค่าไฟ
บักฮงก็ดกดกครับ บอกได้อยู่บ่แม่นี่
ฮะ
เก็บไปแล้วขายได้เงินหลายปานใดครับปลูกซ้ำนี่
เป็นเงินเป็นหมื่นก็ได้
นี่
แม่น
ป๊าด
เขาเจ้าว่าเห็นส่ำนี้คันแม่นเอาไปขายเองนี่เงินสองสามหมื่นแต่ว่าแม่บ่ตั๋วดอก
เออ ได้เงินเป็นหมื่น
แม่น แม่บ่
คัน
แม่บ่ตั๋วเขาเจ้าสิเว้าจริงบ่จักแหล้วเขาเจ้าไปขายเองเขาเจ้าว่าส่ำนี้เขาเจ้าเห็นเงินสองสามหมื่น
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าแม่นี่เห็นเงินหมื่น เงินหมื่นนั่นละตัวนี้
ตัวนี้ก็บ่พอไร่เนาะ คันแม่นเฮ็ดข้าวก็สิ คือสิบ่ได้ปานนี้เนาะแม่เนาะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้พอหมื่น
ครับ
ขายข้าวบ่ได้
อืม นี่ก็มีบักพร้าวเด้อครับเด้อ พร้าวแม่กำลังปลูกพร้าวน้ำหอมบ่แม่เนี่ย
แม่น ข้าววาดแก้ว
อืม
ปลูกปีกายนี่ติ ยามหน้าฝนนี่ แต่ว่าเขาเจ้าว่า ปีกว่านี่
ครับ
สองปีกว่านี่ให้มันได้หมากมันสิได้บ่ ได้ขายหมาก
สองปีกว่า
แม่น ปกติถ้า
รอบข้างมันก็เฮ็ดนาเบิดเนาะแม่เนาะ มีสวนแม่เนี่ยล่ะเพิ่นปรับเปลี่ยนมาเฮ็ดแบบผสมผสาน เก็บจักรอบแม่เพิ่นจั่งได้มาไถกบเนี่ย มาปลูกใหม่เนี่ย
สามรอบสี่รอบ
สามรอบสี่รอบก็คือปีหนึ่งบ่อยู่ประมาณปีหนึ่งแม่นบ่ครับ
รอบแต่ละรอบนี่มันก็ คือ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 จั่งฟ้าขึ้นขึ้นจั่งซี้นี่
ครับ
ขึ้นแก่เป็นรุ่นเป็นรุ่นนี่เราหากบรอบหนึ่ง
อืม ครับ
ไปขาย บานก็ท่าอีกรอบใหม่คือจั่งมันซ้อนกันจั่งซี้แหละ
ครับ
มันแก่ขึ้นเราก็อีกรอบหนึ่งสองรอบจั่งซี้
อืม
คือจั่งดอกมันขึ้นจั่งซั้นน่ะมันสิขึ้นเป็นรอบเป็นรอบเป็นรุ่นของเพิ่นนะ
ครับอืม มันสิขึ้นเป็นชุดเป็นชุด
แม่น มันมันห่างแล้วมันหลายรอบที่จริงมันพอไถได้ได้นี่
อืม
ไถ
ขึ้นที่แรกมากับดอกมันสิหลายกว่านี้แม่นบ่แม่
แม่นมัน
เป็นรอบแรกนั่น
เต็มไปเบิด
อืม
เก็บรวดเดียว
ครับ
มันบ่รวดเด้มันขึ้นมันก็แก่บ่พร้อมกันดอก
อืม
มันก็ทยอยเอา อันนี้มันรอบห้ารอบหกไปแล้วนี่มันห่างแล้วพุ่น
ครับ
ดอกมันห่างๆ มันอันนี้ก็บ่ได้มาซ่าบ่ทันได้ไถ
ครับ
ย้านรถเขาลงบ่ได้ มันต้องปล่อยให้น้ำมันแห้ง ไถกบ
ไหลบัวนี่ขายอยู่บ่ครับแม่
ขายคันมีผู้ใดต้องการสิอยากปลูกก็มา
พันธุ์บัวเนาะ ครับ ขายอยู่เนาะ
ขายอยู่
ขายจั่งใดครับแม่เนี่ย
ห้าบาทสามบาทนี่ล่ะ
ครับ แยกไหลให้เนาะครับเนาะ คือพ่อมาไปลงปลูกมันบ่แม่ แล้วก็สอนวิธีการปลูกนำบ่
สอนมันก็บ่ได้ยากดอก
ครับ วิธีการปลูกแม่ก็สอนนะครับเด้อ
แม่ก็บ่เคยคือกันก็มาปลูกเองเฮ็ดเอง
ครับ
สอนเจ้าของเอง
<laughs> ฝากเบอร์โทรนะครับแม่ ถ้าผู้ใดอยากได้เพิ่นจะโทรสอบถามเขามา
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เก้าห้าเก้าสาม
เก้าห้าเก้าสาม นะครับเด้อ
จ้า
ครับ โทรเข้ามาสอบถาม ทางสวนแม่เบิ่งว่ามีบ่เพียงพอกันบ่ เพราะว่ายอดสั่งจองนี่ก็หลายแฮงครับช่วงนี้ครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ